วันนี้ Dfine เนี่ยจะพามาพบกับ 5 ปัจจัยหลักที่ทำให้งานแอนิเมชันและงานภาพยนตร์ของคุณเนี่ยมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ เทคโนโลยี motion capture เนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายโดยที่ วันนี้ Dfine เนี่ยจะพามาพบกับ 5 ปัจจัยหลักที่ทำให้งานแอนิเมชันและงานภาพยนตร์ของคุณเนี่ยมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นครับสำหรับสิ่งแรกที่ต้องกล่าวถึงเลยก็คือเรื่องของเทรนด์นั่นเองครับเทรนด์เนี่ยหรือว่ากระแสสังคมเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในการผลิตงานออกมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุกวันนี้เขาชอบอะไรกันเขาติดตามทางไหนกันช่องทางการรับสารต่างๆเนี่ยติดตามผ่านช่องทางไหนเนี่ยอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆถูกต้องไหมครับถ้าหากว่าเราไม่มีข้อมูลทางด้านนี้เนี่ยครับผมมันทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าเราทำการตลาดยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปขายงานที่ไหน มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคมนั่นเองครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะจับกระแสสังคมได้ติดตามกระแสสังคมอัปเดตตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้งานของเราเนี่ยครับสามารถที่จะ continue ต่อไปได้ สามารถที่จะอยู่บนกระแสตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นมีมไหน หรือไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะจับมาเป็นกระแสสังคมได้ในปัจจุบันนั่นเองครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ AI ครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line เนี่ยมันจะมี AI ที่ช่วยจัดให้เราเนี่ยไปอยู่ในหมวดความสนใจของเรานั่นเองครับเพราะว่าในส่วนนี้ครับผมมันทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการเข้าถึงแล้วก็ง่ายต่อการที่จะ เสพสื่อต่างๆนั่นเองครับหัวข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของ storytelling นั่นเองครับโดยหัวข้อนี้เนี่ยจะต้องอยู่ตั้งแต่กระบวนการวางแผนการทำงานเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าการดำเนินเรื่องในภาพยนตร์หรือว่าแอนิเมชันเนี่ยจะต้องมีการเล่าเรื่องที่มีความน่าสนใจ ดึงดูดให้มีการติดตามตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างเฉื่อยและช้าเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ชมของเราเนี่ยลุกออกจากโรงภาพยนตร์ไปก็ได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มจุดไคลแม็กซ์เข้าไปในแต่ละช่วงของภาพยนตร์นั่นเองครับโดยทั่วไปเนี่ยของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องยาวประมาณ2ชั่วโมงเราอาจจะใส่จุดไคลแม็กซ์เข้าไปประมาณ 2-3 ครั้งก็ได้นั่นเองครับสำหรับเรื่องถัดมานะครับก็คือเรื่องของการดีไซน์องค์ประกอบต่างๆ หรือว่าองค์ประกอบศิลป์นั่นเองครับซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับผมผู้จัดทำเนี่ยจะต้องมีการดีไซน์มีการวางแผน มีการวางกลยุทธ์ต่างๆ ในเรื่องของการวางโทนสี การเล่าเรื่องการบอกอารมณ์ต่างๆ เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการวางแผนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้องค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดหูขัดตานั่นเองครับลองคิดดูครับถ้าหากว่าเราเดินเข้าไปในบ้านร้างแห่งหนึ่งเนี่ยแต่ว่านักแสดงเนี่ยใส่สีสันที่ฉูดฉาดจนเกินไป หรือว่าการปรับแสงของมุมกล้องเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะทำให้องค์ประกอบทุกๆอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะไปในทิศทางเดียวกันได้เนี่ยภาพยนตร์หรือว่าแอนิเมชันเรื่องนั้นเนี่ยก็ทำให้มีความน่าเบื่อหรือว่าไม่มีความสมส่วนนั่นเองครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของ Production และก็งาน motion นั่นเองครับซึ่งงานขั้นตอนนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นงานที่ใช้เวลาค่อนข้างนานมากกว่าจะได้แอนิเมชันและภาพยนตร์เรื่องหนึ่งออกมานั่นเองครับซึ่งการทำงานในขั้นตอนนี้เนี่ยครับนอกจากจะกินเวลายาวนานแล้วเนี่ยยังมีงบประมาณส่วนอื่นเนี่ยที่จะต้องลงทุนลงแรงเข้าไปด้วยนั่นเองครับไม่ว่าเรื่องของคนเรื่องของเงินต่างๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่นงานแอนิเมชันเรื่องแรกของโลกอย่างเช่นเรื่อง Snow White และคนแคระทั้ง7เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาร่วมแรมปีเหมือนกันกว่าที่จะสำเร็จออกมาได้นั่นเองครับซึ่งหากเราไปค้นดูประวัติแล้วเนี่ยครับ Walt Disney เนี่ยได้มีการลงทุนเม็ดเงินอย่างมหาศาลในการที่จะจ้าง นักแสดงหญิงเนี่ยมาทำการใส่ชุด แล้วก็เต้นระบำให้คนสเก็ตภาพเนี่ยได้สเก็ตกันทีละช็อตต่อช็อตกันเลยทีเดียวครับ จึงทำให้กว่าจะได้งานแอนิเมชันเรื่องหนึ่งออกมาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยครับผม ซึ่งทุกวันนี้ครับมันจะมีนวัตกรรมหนึ่งที่เรียกว่า motion capture เกิดขึ้นครับ ซึ่ง motion capture เนี่ยมันจะเป็นการที่เราใส่ชุดเข้าไป และนำการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยนำไปลิงก์กับตัวการ์ตูนที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ถ้าหากว่ามองย้อนกลับไปประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ยจะมีแต่สตูดิโอชั้นนำของโลกเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีตัวนี้ได้นั่นเอง แต่ในทุกวันนี้ครับผมเทคโนโลยี motion capture เนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย โดยที่ใช้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่หลักแสนเท่านั้นเองครับ จึงทำให้สตูดิโอต่างๆ รวมถึงเป็นสตูดิโอเฮาส์เล็กๆเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้นั่นเองครับ และข้อสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของ time present นั่นเองครับผม ถึงแม้ว่างานของเราเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหนเราพอใจมากแค่ไหนถ้าหากว่านำเสนอผิดช่วงเวลาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้งานของเราเนี่ยถูกมองข้ามไปได้นั่นเอง ซึ่งการทำงานในช่วงนี้นะครับถือว่าเราต้องวางกลยุทธ์ วางหมากสืบคู่แข่งมาให้ชัดเจนว่าเราจะส่งผลงานของเราเนี่ยสู่ตลาดเมื่อใดนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ 5 ข้อ 5 ปัจจัยหลักที่ทำให้งานของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม